รูปเวทนา นี่คือขันธ์ห้าถูกไหม เอาเอาแบบง่ายๆรูปอ่ะเนี่ยเนี่ยรูปนะมหาภูตธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยรูปนะ เวทนา ความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆนะ สุขทุกข์เฉยๆนะเวทนานะ สัญญา ความจำได้หมายรู้นะความจำได้หมายรู้ สังขาร ความคิดปรุงแต่งนะ นั่งนั่งเผลอไปคิดสังขารถูกไหม กลับมารู้ลมนะสังขารดับนะเอาละสังขารโอเค วิญญาณ การรับรู้ ได้ทั้งนั้นแหละนะ ถ้าตามศัพท์บัญญัติของพุทธเจ้าก็คือผู้รู้แจ้งอารมณ์นะ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นวิญญาณก็จะเข้าไปรู้แจ้งอารมณ์ก็คือการรับรู้นั่นแหละ เราจะรู้สึกว่าวิญญาณเนี่ยก็เหมือนกับตัวรู้นั่นแหละนะมันตัวรู้ แต่ธรรมชาติของวิญญาณคือการเข้าไปรับรู้รู้แจ้งอารมณ์ที่เกิดขึ้น อารมณ์อะไรเกิดขึ้นวิญญาณจะเข้าไปผสมตรงนั้น อย่างเช่นเสียงเมื่อกี้หมาเห่าปั๊บเราหันถ้าเรามารีวายภาพกลับใหม่ เสียงกระทบปั้ง ตอนนั้น โสตะคือหูเกิด เสียงเกิดไหมเกิด สองอย่างทำงานร่วมกันไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่สามอย่างทำงานร่วมกันนะ เมื่ออายตนะภายนอกกระทบกับอายตนะภายใน วิญญาณเริ่มเข้าไปผสมลงเสียงที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นชอบไม่ชอบเสียงดังชังเลยอะไรหนวกหูอะไรก็แล้วแต่นะ นั่นคือผลจากวิญญาณเข้าไปรับสามอย่างพอสามอย่างครบองค์ปั๊บปุ๊บ กลายเป็นผัสสะทางหูเลย จากนั้นผัสสะทางหูก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเมื่อกี้รู้สึกอะไร เฉยๆอ่ะสมมติเฉยๆ ก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา เกิดขึ้นทันที เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาไหม ก็อาจจะค่อยๆสลายไปเพราะไม่ได้รุนแรงอะไรเป็นสิ่งที่กระทบแล้วก็สลายไปได้ ไม่ได้ก่อความเหนียวแน่นอะไรขึ้นมาก็สลายไปเหตุปัจจัย ก็หมดแค่นี้ แต่ถ้ามันยิ่งไปกว่านั้นล่ะ เป็นเสียงนินทาเราล่ะ ปั้งไม่ไม่ใช่หมาเห่าแล้วทีนี้นะคนมันเห่าใส่นะเสียงนินทาปั๊บความยึดถือจะเหนียวแน่นละ จะเกิดเวทนาคือไม่พอใจหรือความทุกข์ จากนั้นตัณหา ฉันไม่ชอบหน้าอย่างนี้เลย นะจะผลักไสไล่ส่งจากในใจนะ อุปาทานยึดได้ยังเรียบร้อย นะ เรียบร้อยไปแล้ว เข้าไปยึดถือสิ่งนี้เหนียวแน่นจากนั้นก่อเป็นภพ เดี๋ยวคราวหน้านะ ขอสักที ขอสักที ก่อภพชาติเกิดได้ยังเรียบร้อยวิ่งวนเลยตอนนี้ปู๊ดเดียวถึงเลย เห็นไหมว่ามันเหนียวแน่นตรงไหนผมนึกบอกว่าโทรศัพท์ดังที่ผมเนี่ยท่านไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่ทำไมโทรศัพท์สมมติว่าคนอื่นลืมปิดเมื่อกี้ที่ที่ที่หลายตัวเลยหลายเครื่องเลย เห็นทันเหรอ ก็เขาไม่ปิดโทรศัพท์มันจะเห็นไหมลงเนื้อเรื่องแล้วเห็นไหม ธรรมชาติของคนลงเนื้อเรื่องหมดเห็นไหม ก็เขาไม่เหตุผลมาแล้วเห็นไหม ถอนไม่ออกเห็นไหม ถ้าจะมีคนต้องจัดการเนี่ย จะมีคนทำหน้าที่จัดการ นะ จะมีคนทำหน้าที่จัดการ ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราจัดการที่ใจของเรา เมื่อไหร่เข้าใจความจริงนี้เมื่อนั้นการปฏิบัติถึงจะก้าวหน้านะ อย่ามัวลงเนื้อเรื่องนะ ผมเนี่ย เตือนนักปฏิบัติมาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว ยี่สิบปีที่แล้วนะ จำไว้นะ คนธรรมดาจะใช้แบบนี้นะดูไว้นะ หลักการนะ ไอ้นั้นมันว่าฉัน นะดูไว้นะดูนิ้วผมไว้นะไอ้นั่นมันว่าฉัน แต่พอเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมให้เปลี่ยนนะ นิ้วจะต้องงอเข้าอย่างนี้นะ ทุกครั้ง ที่จะชี้ออกให้งอเข้า มันมาจากเราทั้งเพ เขาด่า ก็ด่าเด็กเพราะเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบเราเขาต้องด่านะ ท่านจะให้คนไม่ชอบเรามานั่งชมไหม ไอ้นั่นยิ่งไม่จริงใจใหญ่นะอันนั้นยิ่งซับซ้อนนะ คนเกลียดเรานะเธอดีจริงๆเลยนะ คือแบบมันจะขย้ำเอาข้างหลังนะ สู้คนไม่ชอบใจให้มันด่าซะเลยดีกว่านะ คนไม่ชอบใจต้องด่านะ ไปดูใน YouTube ไปดูในโพสต์ไปดูในอะไรก็ได้นะคนไม่พอใจนี่เขาด่ากันไฟแลบเลยนะผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่คนไม่ชอบใจธรรมชาติของสัตว์โลกเนี่ย จะด่าออกมาทางวาจา จะกระทำทางกาย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาหรอก ปัญหาอยู่ที่เราต่างหาก ว่าเราจะอัญเชิญนั้นเข้ามาไว้ในใจไหม ถ้าเราอัญเชิญมันเข้ามาอยู่ในใจเรานั่นแหละทุกข์ ทีนี้การปฏิบัติธรรมเมื่อเราเข้าใจความจริงแล้วเราวางที่ในใจของเราคำด่าทั้งหมดเขาไม่ได้เปลี่ยนด่านะ เขายังด่าเหมือนเดิมนะ แต่ทำไมใจไม่ทุกข์ พุทธเจ้าสอนเรื่องความทุกข์กับความดับสนิทแห่งทุกข์ การดับสนิทแห่งทุกข์ไม่ใช่ไปปิดปากคนด่านะ ถ้าปิดปากคนด่าต้องปิดปากคนชมด้วย ไอ้นั่นผิดทางแล้ว กลับมาหยุดที่นี่ หยุดที่นี่นะ เมื่อไหร่ตรงนี้หยุด ตรงนู้นดับ แต่ไม่ใช่ไปดับคำพูด แต่ดับคือวิญญาณดับ สิ่งที่กระทบได้ยินหมดเข้าใจหมดรู้หมดแปลออกหมดว่าเขาด่าฉันว่าอะไรบ้าง แต่ใจไม่กระเพื่อม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงกลับมาหยุดที่นี่นะ หยุดที่นี่อย่าไปหยุดข้างนอกข้างนอกหยุดไม่ได้หยุดได้หนึ่งคนอีกร้อยคนพันคนหมื่นคนหยุดไม่ได้นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นไปตาม ธรรมชาติของความรู้บ้างไม่รู้บ้างของผู้คนแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าโอ้ยเธอเธอมันด้วยความไม่รู้เธอถึงด่าฉันถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องด่าซ้ำอีกอีกสองรอบ โง่แล้วยังปากเสียอีกนะ คือโง่โง่ที่มีอวิชชาแล้วก็ยังไปสอนคนอื่น ว่าเธออย่าทำกับฉันอย่างนี้นะโอ้โหนี่พวกนี้โง่ซ้ำสอง เพราะฉะนั้นจัดการที่นี่ หยุดที่นี่ ข้างนอกหยุดไม่หยุดที่นี่หยุดแล้ว เราหยุดแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุด เข้าใจพุทธเจ้าสักที นะ หลวงพ่อเนี่ยยกตัวอย่างองคุลิมานมาไม่รู้กี่ทีแล้วไม่รู้ใครจะเข้าใจท่านบ้าง คำคำนี้ไม่ใช่บอกว่าองคุลิมานตถาคตเนี่ยหยุดฆ่าสัตว์แล้วเธอน่ะหยุดฆ่าผู้คนได้แล้วไอ้นั่นมัน เปลือก ในไอ้นั่นมันเปลือก สิ่งที่พระเจ้าบอกว่า เราหยุดแล้ว แต่เธอสิยังไม่หยุด องคุลิมานเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่แก่กล้ามาก ถ้ากลับไปดูประวัติเนี่ยปัญญาแก่กล้ามากที่ทำผิดครั้งเนี่ยเพราะต้องการให้พ่อแม่ภูมิใจเท่านั้นเอง จึงถูกหลอกให้ไปฆ่าคนเอานิ้วมาให้ได้ เพื่อจะให้พ่อแม่ภูมิใจว่าตัวเองสำเร็จแล้วเรียนจบแล้ว ก็จึงยอมทำไม่ใช่ทำเพราะอยากฆ่าคนแต่ทำเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ แต่มันเกิดความเห็นผิดขึ้นมาแล้วก็เข้าใจผิดจึงได้ก่อกรรมมากมาย เราอ่ะหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด จิตเธอยังไม่หยุด เธอยังดิ้นรนบีบคั้นแสวงหาไม่หยุด ไม่หยุด เพราะฉะนั้นถ้าไม่หยุดไม่ต้องถาม ว่าพระนิพพานจะมีได้ยังไงนะ มันหยุดที่นี่นะมันไม่ได้หยุดที่อื่นไม่ใช่ไปวิ่งหาวิธีหยุด มันหยุดคือมันหยุดตรงนี้นะมันวาง ของหนักเนี่ย ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนว่าทำยังไงถึงจะเบาหรอกนะของหนักเนี่ยอันนี้สมมติว่าเนี่ยหนัก แค่ แล้วมันก็จบ วันนี้ ทำยังไงเนี่ย แล้วไปที่โน่นให้ให้เขาแนะนำหน่อยดีกว่าว่า เนี่ยมันเกาะกันยังไงอ่ะ นะ แล้วก็มีมีคน ช่วยแนะนำนะเขาไปถึงนะไปดูไว้นะ ก็ยิ่งดูก็ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ นี่เขาเรียกหยุด หยุดแล้วมันก็หลุด มันหลุดเองขันเขินก็หลุด จะให้ไปทำอะไรกันยิ่งทำก็ยิ่งแน่นนะดิ เกิดเจตนาก็ยิ่งกำแน่นเข้าไปอีก ฉันต้อง ฉันต้อง ฉันฉันยิ่งฉันก็ยิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วก็เหตุผลเข้ามาสารพัดอะทีเนี้ย ไม่เป็นฝ่ายค้านงานก็ไม่มี เขาว่าไงก็ว่าตามเขาไป ว่าดีก็ดีตามเขาแต่นี่เราพูดในบ้านเราเราก็ต้องอธิบายนะ อย่างอื่นก็คง นะ ปฏิบัติไปแนะนำขันธ์ห้านิดนึงท่าน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กลับมาดูที่กายใจเรา นี่ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถูกไหม อ๋อเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่เราหรอกนี่เป็นขันธ์ห้า ใช่ไหม นี่ไม่ใช่เรา เนี่ยคือขันธ์ห้า ตอนนี้อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม มีเราอยู่คนหนึ่ง ที่บอกว่าเนี่ยคือขันธ์ห้า เนี่ยคือขันธ์ห้า ตอนเนี้ย ฉันรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เราหรอกเนี่ยคือขันธ์ห้า มีคนหนึ่งอยู่ที่นี่ เรามาจัดการคนเนี้ย เราไม่มาจัดการคนนี้นะ แต่ตอนยังไม่ปฏิบัติคนเนี้ยอยู่ในเนี้ย ปนเปกันเรียกว่าความหลง หลงว่าเป็นเรา จากนั้นโอ้นี่มันไม่ใช่เราหรอก มันคือขันธ์ห้า ปากที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันคือขันธ์ห้า ถ้าศึกษาธรรมแบบนี้เนี่ย จะก่อตัวตนตัวใหม่ขึ้นมา แล้วก็เอาตรงเนี้ย ดูดูดูมือผมดีๆนะ เอาไปพูดให้คนอื่นฟัง แล้วคนอื่นก็บอกเธอเห็นสภาวะธรรม คนนี้จะโตขึ้นอีก คนเนี้ย ตัวเนี้ยจะโตขึ้นอีกเรียกอัตตา คนเนี้ยชื่ออัตตา รู้เขาเรียกอัตตาในรู้ แล้วอัตตาเนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆ ฉันเห็นแล้วว่าขันธ์ห้าคืออะไรแล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าอะไรคือขันธ์ห้า แล้วก็อธิบายฟังดูดีไปหมด แต่มันมาจากคนนี้ ร้อยทั้งร้อยตอนนี้เหยียบเส้นนี้หมดเลย ดูไม่ออกว่านี่คือสมุทัย ทีนี้ลึกขึ้นไปเรื่อยแล้ว คือถ้าผมจะบรรยายต่อเนี่ย คงต้องอีกหลายวัน
เรียนธรรมะอย่าตะกละให้เกินเหตุ จะเป็นเปรตหิวปราดเกินคาดหวัง อย่าเรียนอย่างปรัชญามัวบ้าดัง เรียนกระทั่งตายเปล่าไม่เข้ารอย
อย่าเรียนอย่างปรัชญามัวบ้าดัง อย่างนี้เรียนอย่างปรัชญา สร้างความรู้ขึ้นมาใหม่ ว่าเนี่ยคือขันธ์ห้า จะจบกี่ปริญญาก็ตามจะแปลออกละเอียดยิบแค่ไหนก็ตาม มันเป็นสิ่งที่เรียน มันเหมือนสิ่งที่เป็นปรัชญา ทำความเข้าใจว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราหรอกนะ มันเป็นขันธ์ห้า นะ พวกนี้เรียนอย่างปรัชญา ท่านพุทธทาสบอกว่าเรียนกระทั่งตายเปล่าไม่เข้ารอย พวกนี้ เรียนให้ตายเถอะ
เรียนธรรมะต้องเรียนอย่างธรรมะ เรียนเพื่อละ ทุกข์ใหญ่ ไม่ท้อถอย เรียนที่ทุกข์ที่มีจริงยิ่งเข้ารอย ไม่เลื่อนลอยมองให้เห็น ตามเป็นจริง
ฟังแล้วก็มองท่านไว้นะ แล้วก็มองไปข้างหลังเนี่ยพุทธทาสจากอยู่ไปไม่มีตาย ท่านตายที่ไหนฟังปั๊บยังเข้าอกเข้าใจ หรือไม่เข้าอกไม่เข้าใจก็ได้นะ เอาละทีนี้มาดูว่า เรียนแบบไหนที่ท่านบอกว่าเรียนแบบปรัชญา แล้วเรียนแบบไหนที่เป็นการเรียนธรรมะต้องเรียนอย่างธรรมะ รู้ลมหายใจ ชีไม่ชีทำตามเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสปฏิบัติจริงๆจะได้ทำให้มันถูก ทำให้ถูกตั้งแต่ต้นไม่ต้องมานั่งบอกกันอีก อยู่ป่าเองได้เลย ถ้าทำถูก รู้ลม สังเกตแสงไฟผมเนี่ยไม่ต้องหลับตาก็ได้นะเพราะผมยังบรรยายอยู่ รู้สึกไหมลมหายใจ ถ้าไม่รู้สึกยกมือขวาขึ้น ยกมือขวาขึ้นทุกคนนะ โบก รู้ไหมว่ามีการเคลื่อนอยู่ หลับตา รู้ไหมมีการเคลื่อนอยู่ อ่าเห็นชัดขึ้นนะลืมตา เอามือไปข้างหลัง ไม่ให้เห็น มีการเคลื่อนอยู่ไหมมี จับให้ได้นะการเคลื่อนเนี่ยจะหลับตาก็ได้ อ๋อมีการเคลื่อนอยู่ อ้าวทีนี้เอาใหม่ รู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจ ถ้ารู้สึกเบอร์เบอร์หลับตา เหมือนกับการโบกแขนนะ ทีนี้เห็นยังลมหายใจ สมสัมผัสได้แล้วนะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอโอเคงั้นลืมตา เกิดการรับรู้ลมหายใจถูกไหม อ่ะทำความรู้สึกที่ก้นที่ถูกพื้นที่อาสนะ ขยับขยับหน่อย ก้นถูกพื้นยัง ถูกอยู่แล้วนะ อ๋ออาสนะนิ่มไหม นิ่มวินาทีที่ผมถามว่าอาสนะนิ่มไหมท่านกำลังสังเกตอยู่เนี่ยลมหายใจมีไหม ไม่มี แต่พอพูดว่าลมหายใจมีไม่มีเลยนะปั๊บกลับมาเลยนะ ขณะที่ปั๊บกลับมาเนี่ยก้นยังรู้สึกไหม อุ้ยอ้าวรู้สึกแล้ว เห็นไหม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอยู่อย่างนี้เห็นไหม ปั๊บ ตกลงเรารู้สึกที่ลมหายใจได้เพราะ มีแสงไฟมา หรือมีการรับรู้เกิดขึ้นถูกไหม ขณะที่กำลังมีการรับรู้ที่ลมหายใจ ก้นมีไหม สังเกตที่ก้นอ้าวมีเลย ปวดขาเนาะ โอ้ปวด เมื่อกี้ตอนพูดเรื่องลมยังไม่ปวดนะพอพูดเรื่องปวดขาโอ้ปวดขึ้นมาเลย เอาละนะดูดีๆนะทีนี้นะ แล้วจำไปเลยนะแล้วไปทำตามนะ ขณะที่กำลังอยู่กับลมหายใจนะ มีการรับรู้คือแสงไฟ กับลมหายใจที่เกิดขึ้น แต่ธรรมชาติของทุกคน อ่ะรู้ลมหายใจ จะรู้สึกที่ลมหายใจถูกไหม ผู้รู้อยู่ไหน ไม่เห็น อ่ะรู้ลมหายใจรู้จริงๆอย่าซีซัวฟังเอาสัญญานะ รู้สึกที่ก้น ก้นรู้สึกยัง เราจะเห็นเฉพาะผู้ถูกรู้ถูกไหม เราเห็นไหมผู้รู้คือใครไม่รู้ แต่ถ้าผมไม่ฉายไฟไว้เป็นนิมิตไว้ก่อนเนี่ยท่านจะไม่รู้จักนะ อะไรคือผู้รู้เนี่ย แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยทั้งลมหายใจก็ดีทั้งก้นก็ดีทั้งปวดก็ดีเนี่ย มันจะมีไม่ได้เลยถ้าไม่มี เจ้าเนี่ย ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นขณะที่เรากำลังรู้ลมเนี่ย เราคิดถึงบ้านไหม อืม เอาลองคิดถึงบ้านสิ อ่ะคิดถึงบ้าน ที่เนเธอร์แลนด์ก็ได้ <laughs> ไปไกลเลยแวบเกิดขึ้นมาในใจเลย นะ ม่านสีอะไรเตียงสีอะไรเตียงแบบไหนนะ ปุ๊บขึ้นมาเลย ขณะที่กำลังคิดอยู่ตรงนี้ รู้ก้นไหม ปั๊บ มีแค่นี้ มีจับคู่กันอยู่แค่นี้ รู้ลมหายใจ วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่รูป อ๋อ ปวดขาจังเลยขณะนั้นแสดงว่าต้องมีแสงไฟไปฉายอยู่ที่อาการปวดถูกไหม ฉายฉายอยู่ที่สภาพปวดเรียกเวทนา แสดงว่าวิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่เวทนาถูกไหม ผมบอกให้ไปรับรู้ที่ก้น วิญญาณดับจากเวทนา ไปเกิดที่รูป จากนั้นพอ วิญญาณดับรูปดับด้วยไหมดับ อ่ะเกิดไปเผลอคิด วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่สังขาร กำลังเผลอไป เผลออีกแล้วกลับมารู้ลมไว้ ดับจากสังขาร มาตั้งอาศัยอยู่ที่รูป ก็คือลมหายใจกายลมนี่แหละ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเวลาตั้งสักทีไม่ปิดปิดสักที ปวดขาจังปั๊บเห็นยัง ตอนนั้นไม่รู้ลมแล้วนะ ปวดชิบเป่งเลยนะ ปวดปวดปวดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมผมทำเหมือนอยู่แล้วล่ะเพราะผม นะ โอ้ยแต่นั้นก็นั่งคิดเมื่อไหร่มันจะหมดสักที ไปหมดแล้วนะเนี่ยออกนอกกรรมฐานไปหมดแล้ว ไหนอานาปานสติไม่มีเหลือแล้ว ยังเจ้าเหตุเจ้าผลอยู่นั่นน่ะอยู่ในหัวเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไปตั้งอาศัยกันอยู่อย่างเงี้ย มีอะไรนอกขันธ์ห้าไหม อะไรก็ได้คิดถึงลูก ตกลงลูกทำให้เราคิดถึงหรือโง่ไปคิดถึงลูก แล้วก็คิดไปเองแล้วเดี๋ยวรู้ลมไว้ความคิดเมื่อกี้ดับไปยังดับไปแล้ว ตกลงการคิดถึงลูกเมื่อกี้ที่สุขทุกข์สุขทุกข์บ้าบอคอแตกเนี่ยมีอยู่จริงไหม แล้วอย่างนี้ไม่เรียกมายาเหรอ แล้ววันๆวิ่งวนอยู่ในไอ้โลกมายาเนี่ย นะไปศึกษาขันธ์ห้าแบบนี้นะสามเดือนถ้าแจ้งขึ้นมา ถึงจะเหมือนกับที่ท่านพุทธทาสบอกเรียนธรรมะต้องเรียนอย่างธรรมะเพื่อจะละทุกข์ใหญ่ ไม่ท้อถอย เรียนที่ทุกข์ที่จริงยิ่งเข้าลอยนะ ไม่เลื่อนลอยมองให้เห็นตามเป็นจริงไม่ใช่ไปนั่งศึกษาแล้วทำเป็นตัวเก่ง
ต้องตั้งต้นการเรียนที่หูตา
นะจำไว้นะ อย่าไปตั้งต้นที่จอนะอย่าไปตั้งต้นที่ในพระไตรปิฎกอย่าไปตั้งต้นที่หนังสือธรรมะ ตั้งต้นที่หูตานี่แหละ มันเกิดที่นี่ จะไปที่ไหนล่ะ ต้องไปหาอาจารย์องค์ไหนล่ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
สัมผัสแล้วเกิดเวทนาตัณหาวิ่ง
อ่าใช่ไหมล่ะเวทนานะเขาอ่านผิด ไปเกี่ยวเขาอีก
ขึ้นมาอยาก เกิดผู้อยากเป็นปากปลิง
ทีนี้เข้าใจคำท่านยัง อ๋อ พอเห็นความจริง อ๋อนี่ปฏิจจสมุปบาทเหรอเออเนี่ยปฏิจจสมุปบาท เอาไม่ใช่ท่องเอาอวิชชาปัจจยาสักนี่ที่นี่นี่นี่ปฏิจจสมุปบาทอยู่นี่อยู่นี่
เรียนรู้ยิงตัณหาดับ นับว่าพอ
จบแค่นี้ ผมถึงบอกวันนี้นะถ้าไปเจอพระโสดาบันตัวจริง ไปเจอพระอรหันต์จริงๆ จะรู้สึกเลยว่าเรารู้มากกว่าท่านอีก คนนี้ไม่ใช่หรอก แต่ท่านน่ะอยู่สงบไม่ดิ้นเลยท่านหยุดหมดแล้ว แต่เธออะไรยังไม่หยุดเลย ยังวิ่งไล่ล่าขี่วัวไปหาวัวกันอยู่เลย แต่คนที่เขาหยุดแล้วเขาจบตัณหาหมดสงบนิ่งหยุด นะอยู่เดินชมธรรมชาติมีความสุขล้นไปหมด นั่นน่ะของจริง ไม่ใช่เรื่องมานั่งพูดอะไรกันให้เยอะ นะ ของจริงมีแค่นี้ เห็นความจริงแล้วทิ้งแล้ววางแล้วก็หยุด อ่ะ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับใช้เวลาไปเยอะทีเดียว